สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวมาโคร pb นะครับ ซึ่งมาโครที่ผมปรับมาตัวนี้นะครับ ก็จะเล่นได้ทั้งปืนไอ เอช เค นะครับ อัพก็เล่นได้ คลิปก็เล่นได้ มีปืนอะไรอ่ะ ปืนอันนี้ครับ ปืนอะไรเนี่ย เอ พี ซี ไนน์ นะครับ อันนี้ก็เล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ ฉายาที่ผมใช้ก็จะเป็น คุม คุม คุมอะไรวะ คุมสีลั่นสีนะครับ ดูเราดู เอช เค กันก่อนเลยนะ อ่ะ อันนี้คือมีมาโครนะครับ ดูระยะไกลหน่อย นิ่งๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองไม่มีมาโครนะครับ นี่ ดูนิ่งขนาดไหน ปั๊บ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  ลองปืนอื่นบ้าง ปืน อ่ะตัวนี้ก่อน อันนี้เหมือนจะใช้ได้อยู่นะ เล็ง ยิง นิ่งกริบ อ้าว เฮียเด้งเอาไปทางซ้าย ก็โดยรวมก็นิ่งอยู่นะ หรือว่ามีสูตรอื่นนิ่งกว่านี้ นี่ เราวิ่งเอาไปยิงหัวแบบ เดี๋ยวผมให้ดูตอนไม่ใช่มาโครนะ เนี่ย อันนี้คือตอนไม่ใช่มาโคร มาดูตอนมาโคร อ่า ลองเป็น อักดูบ้าง มันบอทมันเป็นเอออะไรวะเนี่ย ดูนะ อืม เด้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อันถ้าถ้าถ้าเราไม่ใช้มาโครนะครับ ดู ซ้ายขวาซ้าย อ่า ลองมาโคร ลองมาโคร เดี๋ยวลองเป็นคีซูเปอร์วีดูนะ โอ้ย เสียงยิงเลย คลีดคลีด อันนี้คือ no macro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแบบมี macro ก็นิ่งอยู่นะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีต่อไปก็คือ วิธีตั้งค่านะครับว่ามันตั้งยังไง ฉายาที่ผมแนะนำก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ อะไรเนี่ย อันขีดเดียวนะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้ครับ ลั่นสีนะครับ แล้วเราก็จะเอาเป็น ตัวไหนวะ ตัวไหนวะ ตัวนี้ ตัวนี้ คุมแรงกลับ คุมแรงถีบปืนกลับอีกสี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีตั้งค่ากันเลยครับ ผมปรับเป็นเมาส์ธรรมดาก่อนนะ โอเค อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องโหลดไอ้โปรแกรมที่ชื่อว่า ไอ้ Synapse Synapse Laser Laser Synapse นี่มาก่อนนะครับ ตรงนี้เลย เราก็โหลดของ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด นี้ไปเลยนะครับ เมื่อโหลดมาแล้วก็เข้ามาตรง คำว่า Macro ข้างบนนี้นะครับ กดเข้ามา แล้วเราก็เพิ่มกดตรงบวกนี้นะ แล้วก็ตั้งชื่อไป ตั้งไงวะ เอานี้ Macro pb จ้า ตั้งไปครับ แล้วเราก็มากดตรง Record ตรงนี้ครับ เรารอไป หนึ่ง สอง สาม กดคลิกสองรอบนะครับ หนึ่ง สอง แล้วกด stop เราก็จะได้แบบนี้มาครับ อันแรกเนี่ยให้เพื่อนมาปรับตรงนี้ครับ ให้เป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ ส่วนอันที่สอง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันที่สามก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันสุดท้ายนะครับ ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามากดตรงคำว่า mouse นะครับ mouse เรากดตรงนี้ ตรงที่มันเป็นจุดไข่ปลากด add เข้ามาครับ เราจะได้เมาส์ใหม่มานะครับ มันก็จะเร็วผิดปกติหน่อย อีกครั้งนะครับ rename ไป macro pb จ้า โอเคนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ แถบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ จากนั้น หาคำว่า mouse button สี่นะครับ หรือจะใช้ห้าก็ได้ครับ แต่ผมใช้สี่ แล้วเราก็มากดตรง เมาส์ฟังก์ชันนี้นะครับ เลือกตรงนี้เป็น left click นะครับ หลังจากนั้นกด save ต่อไป โอเคหลังจากนั้นเราก็ไปหาคำว่า left click ตรงนี้อีกรอบนะครับอันที่หนึ่งนี้ แล้วกดคำว่า macro นะครับ macro ปรับตรงนี้เป็น play อะไรเนี่ย assign assign อะไรไม่รู้นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น macro pb จ้านะครับ กด save ไป เรียบร้อยหลังจากนั้นตอนนี้เมาส์เราก็เป็นเมาส์ macro เลยนะครับ เวลาเราจะคลิกซ้ายให้เรากดไปตรงแถบด้านข้างเมาส์เรานะครับ ตรงเนี้ย นี่
All right, let's move out.
ชีพหายละผมตั้งผิดครับตอนหนึ่งนะ กูตั้งตรงไหนผิดวะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก เห็นนะ แป๊บนึงนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่กดตรงนี้ เมื่อกี้ผมปรับไปแล้วนะ ทำไมมันไม่เซฟหรอ เราต้องปรับเป็น P P อะไรเนี่ยนะครับ อันล่างสุดนะแล้วกดเซฟไป ชุบชุบชุบ
Chain headshot.
นิ่งๆเลยนะ อืม ดู นิ่งแค่ไหน เนี่ย เป้าแทบไม่ขยับครับ
Headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีแบบทริคดีๆแบบสูตรปรับเอก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับวันนี้